สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากเอาละค่ะในวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันใหม่นะคะหลังจากเหินห่างกันไปนานทีเดียวนะคะเนื่องจากภารกิจหลายๆอย่างคราวนี้นะคะเราก็มาพบกันแล้วนะคะสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีในวันนี้นะคะก็เป็นไพ่ TheSun นะคะเนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ 19 นะคะพี่ก็เลยนำไพ่หมายเลข 19 มานะคะจริงๆก็แถแหละ <laughs> หายไปนาน แต่เผอิญมองไปเสร็จอ้าววันนี้วันที่ 19 แล้วเราก็จะพูดไพ่หมายเลข 19 พอดีก็โปะเชะกันอย่างไม่น่าเชื่อนะคะเอาละค่ะ เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายนะคะก็จะเป็นไพ่ชุดอีกาทารอตนะคะก็คิดว่าอยากจะลงให้ครบไปทั้งหมดละค่ะ ก็ค่อยๆลงนะคะทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าวิธีการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีเมื่อได้ไพ่ TheSun เป็นอย่างไรทีนี้เวลาเราได้ไพ่ TheSun นะคะในหลายๆคนเนี่ยมีความคิดว่าได้ไพ่ TheSun แล้วเนี่ย ไม่มีข้อเสียอะไรเลยมีแต่ข้อดีดังนั้นไม่มีเรื่องต้องระมัดระวังไม่จริงค่ะคือถึงจะดีที่สุดยังไงนะคะก็มีข้อเสีย ไพ่ TheSun เนี่ยมันมีข้อเสียในลักษณะตรงที่ว่า จากประสบการณ์ของพี่นะคะคือพี่ต้องบอกว่าข้อเสียเนี่ยคือไพ่ TheSun จะเป็นไพ่ในลักษณะตรงที่แบบ ถ้าเราเป็นคนเราก็เหมือนกับ มองโลกในแง่ดีใสๆแบ๊วๆประเภทนี้ก็ได้แต่ทีนี้การมองโลกในแง่ดีอ่ะมันก็ดีแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าในเมื่อมันเป็นไพ่ TheSun แล้วมันมองโลกในแง่ดีก็คือหมายถึงว่าเราจะไม่ได้เตรียมพร้อมไงคะเราจะไม่ได้เตรียมพร้อมหรือว่ารับกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เวลาดูลูกค้าหรือว่าดูให้ลูกศิษย์หรือดูให้ใครก็แล้วแต่ เวลาได้ไพ่ TheSun น่ะพี่จะมักเตือนอย่างสม่ำเสมอว่า อย่านิ่งนอนใจไพ่ TheSun เป็นไพ่ที่ดีก็จริงแต่กว่าที่เราจะได้อะไรตามประสงค์ของเราเนี่ยมันกินระยะเวลานานในเมื่อกินระยะเวลานานปุ๊บเนี่ย ในบางคนอาจจะแบบมีความรู้สึกว่าคิดว่าได้ TheSun ปุ๊บเนี่ยจะต้องปุ๊บปั๊บมาเร็วไพ่ TheSun ไม่เร็วนะคะไพ่ TheSun เนี่ยมันเหมือนกับเราย้ายบ้านแหละเราขนของทุกอย่างมาหมดเราก็ต้องเอาของมาว่าให้เราใช้ เหมือนกับสะดวกสบายไม่ต้องอะไรมากมายเรียกง่ายๆว่าเราอยากจะใช้อะไรเราก็มีใช้หมดเป็นลักษณะอย่างนั้นใช่ไหมคะเป็นเพราะว่าเป็นของที่เราเคยชินเราเคยใช้หรือของอำนวยความสะดวกสบายดังนั้นมันก็หมายถึงว่า ถ้าเกิดว่าเวลาจะได้อะไรมันจะได้ช้าเป็นเพราะว่า TheSun จะให้ผลดีทุกอย่าง แล้วบางคนบอกว่าข้อเสียมันคืออะไรล่ะก็แค่ช้าเองข้อเสียก็คืออีกอย่างนะคะที่เจอมา เป็นในลักษณะตรงที่ว่ามักจะมองอะไรคร่าวๆไม่ได้มองถึงปัญหาว่าถ้าเกิดปัญหาจะแก้ไขอย่างไร ดังนั้นเวลาในคนหางานนะคะก็ต้องบอกว่าเวลาได้ไพ่ TheSun เนี่ยหางานน่ะคุณได้งานอยู่หรอกแต่ว่าได้งานช้าอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าในคนที่ทำงานอยู่แล้วแล้วมีความจำเป็นหรือถึงหน้าเวลาของเราละที่เราจะต้อง present งานเนี่ย ไพ่ The Sun มันเป็นการเตือนว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะ present งานได้ค่อนข้างดี แต่ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งมาจี้เอาในรายละเอียดว่า อย่างเช่นคุณบอกว่าโอ้อธิบาย เรื่องต่างๆแบบได้ดีหมดว่าโอเคถ้าเกิดว่าเป็นโปรเจกต์นี้ต้องแบบนี้แบบนี้คืนกำไรเท่านั้นเท่านี้ แต่ถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งจี้ถามบอกว่าแล้วถ้าเกิดว่าช่วงระหว่างที่จะคืนกำไร รายได้เนี่ยมันมาไม่พอจะชดเชยอะไรหรือว่าถ้าเกิดว่าในตัวสินค้ามันเกิดมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ย โดยส่วนใหญ่นะคะคนที่เป็นไพ่ The Sun เนี่ยจะเป็นในลักษณะมองตรงที่ว่าทุกอย่างมัน smooth มันไม่มีปัญหาตรงนี้แหละค่ะที่มีปัญหาเป็นเพราะว่าในเมื่อเราไม่ได้เตรียมการในเรื่องการแก้ไขปุ๊บเนี่ยพอเวลาเกิดปัญหาปุ๊บ ก็กลายเป็นการบ่งบอกว่ามันเจ๊งได้ ดังนั้นถ้าเกิดใครคิดว่าโอ๊ยได้ไพ่ The Sun แล้วจะไม่เจ๊งได้ไพ่ The Sun แล้วรักจะไม่เลิกลาหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ทั้งนั้นนะคะน้องคือพี่ต้องบอกก่อนเลยว่าไพ่ The Sun เนี่ยมันเป็นไพ่ในแง่ดีก็จริงมันเป็นไพ่ให้ผลดีก็จริง แต่ถึงกระนั้นเนี่ยเราต้องเผื่อเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าเกิดปัญหามาเราจะแก้ไขอย่างไร นั่นมันเป็นการบ่งบอกว่าถ้าจะลงทุนต้องศึกษาโครงการนั้นให้ดีว่าปัญหามีอะไรช่องโหว่ช่องอะไรมียังไงจะได้แก้ไขได้ทัน ส่วนในเรื่องตรงที่ว่าถามว่าผู้ใหญ่เอ็นดูไหมก็แน่ละผู้ใหญ่เอ็นดูด้วยความที่ว่าไพ่ใบนี้ผู้ใหญ่เอ็นดูถ้าเราทำความผิดในครั้งแรกเขาไม่ว่าอะไรหรอกแต่ถ้าเราผิดซ้ำซากเรื่องเดิมๆทุกๆครั้งเนี่ยแน่นอนว่าผู้ใหญ่ไม่ค่อยเอ็นดูหรอกค่ะดังนั้นนะคะ ข้อเสียของไพ่ The Sun ก็คือว่าเราไม่ได้เตรียมตัวในเรื่องการแก้ไขปัญหาเป็นเพราะว่าเรามองว่าเอ้ยตอนช่วงเราได้ไพ่ The Sun เนี่ยชีวิตเราทุกอย่างมันราบเรียบเราก็เลยมองว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำน่ะมันก็คงจะราบเรียบแก้ไขได้ไม่ยากลำบากอะไร สิ่งที่ไพ่ The Sun จะเตือนก็คือว่าต้องเตรียมตัวไว้สำหรับการแก้ไขปัญหาหากว่าเกิดปัญหาขึ้นจะแก้ไขยังไงอย่างนั้นมากกว่านะคะเอาละค่ะเราก็จบกันไปด้วยไพ่ The Sun นะคะทีนี้บางคนบอกว่าแล้วไพ่กลับหัวล่ะหัวตั้งก็ประมาณนั้นถ้าหัวกลับเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าอย่าอีโก้สูงทำอะไรก็ฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้างก็จะดีนะคะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ถ้าเกิดน้องๆท่านใดนะคะชอบคลิปในเรื่องเกี่ยวกับความหมายไพ่ต้องการเรียนไลฟ์สด ออนไลน์ไม่ใช่ไลฟ์สดพูดผิดค่ะต้องการเรียนออนไลน์ด้วยตัวเองก็สามารถติดตามตรงนี้ได้สำหรับน้องๆคนไหนที่บอกว่าพี่กระติ๊บไม่ทำซีดีออกมาในเรื่องเกี่ยวกับการดูไพ่มั่งบางทีไม่เหมาะหรือไม่มีเวลาที่แบบอยากจะเรียนเต็มคอร์สก็เดี๋ยวพี่เริ่มอัดนะคะจะเริ่มอัดวันพรุ่งนี้ละหลังจากวุ่นวายวุ่นวายนะคะตอนนี้ก็จะเริ่มอัดแล้วส่วนน้องๆบางคนก็มาถามน่าชื่นใจทีเดียวค่ะก็มาถามบอกว่า มีรายการบุญอะไรอีกไหมก็เดี๋ยวสร้างหลังคาโรงเรียนไม่ใช่สิซ่อมแหมพูดคลิปวันแรกก็พูดผิดพูดถูกนะคะจะมีซ่อมหลังคาโรงเรียนของวัดคลองเจ้านะคะก็เดี๋ยวใครอยากทำบุญก็เดี๋ยวพี่จะส่งเลขที่บัญชีไปก็โมทนากับทุกๆท่านนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับไพ่ The Sun ในวิธีการแก้ไขปัญหางานด้วยไพ่ยิปซี น้องๆท่านใดชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ